ราคาขายผักและผลไม้ตลาดสี่มุมเมือง ศูนย์กระจายสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาผักวันนี้ รายชนิดกันนะครับ เทียบกับเมื่อวานเนี่ยครับ วันนี้ถั่วฝักยาวราคา 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 42 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ บวบเหลี่ยมวันนี้ราคา 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกาดหอมวันนี้ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักบุ้งจีนวันนี้ราคา 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ มะเขือยาววันนี้ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเปราะวันนี้ราคา 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือพวงวันนี้ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ มาระจีนวันนี้ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะละกอดิบวันนี้ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ขึ้นช่ายวันนี้ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นคะน้าวันนี้ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 8 บาทครับ ยอดคะน้าวันนี้ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 8 บาทครับ กวางตุ้งใบวันนี้ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กวางตุ้งดอกวันนี้ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เห็ดฟางวันนี้ราคากิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กะหล่ำปีขาววันนี้ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กะหล่ำปีเขียววันนี้ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ดอกหอมวันนี้ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตั้งโอวันนี้ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศสีดาวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศท้อวันนี้ 36 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 36 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กะหล่ำดอกวันนี้ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กะหล่ำดอกจีนวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ข่าแก่วันนี้ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ข่าอ่อนวันนี้ราคา 42 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 42 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ขิงอ่อนวันนี้ราคา 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบกระเพราวันนี้ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ใบมะกรูดวันนี้ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบโหระพาวันนี้ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ผักชีไทยวันนี้ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักชีลาววันนี้ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ พริกขี้หนูสวนม้งวันนี้ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาขึ้น 40 บาทครับ จินดาเขียววันนี้ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พริกจินดาแดงวันนี้ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกหยวกวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พริกไทยอ่อนวันนี้ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกาดจองวันนี้ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักหวานบ้านวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ ผักหวานป่าวันนี้ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกาดขาวเบาวันนี้ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกาดขาวลุ่ยวันนี้ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงกวาเล็กอ่อนวันนี้ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 7 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ แตงกวาเมื่อวานนี้ 4 บาท วันนี้ 5 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ แตงร้านวันนี้ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เงาะโรงเรียนวันนี้ราคา 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะม่วงโชคอนันต์วันนี้ 13 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาลดลง 1 บาทครับ แตงโมซอนย่าวันนี้ราคา 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมกินรีวันนี้ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กล้วยน้ำว้าขาวนวลวันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แก้วมังกรเนื้อแดงวันนี้ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แก้วมังกรเนื้อขาววันนี้ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้ 33 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ ทุเรียนหมอนทองวันนี้ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ มาดูกราฟราคาย้อนหลังของผลผลิตแต่ละชนิดนะครับ วันนี้จะมีมา 3 ตัวก็คือมีราคาถั่วฝักยาว มะเขือเปราะแล้วก็ผักชีย้อนหลังครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ เริ่มต้นที่ถั่วฝักยาว โดยราคานี้จะอ้างอิงใช้ราคาจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นราคาอ้างอิง เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เดือนกันยายนปีที่แล้วจนถึงวันนี้วันที่ 14 กันยายนปีนี้นะครับ ราคาช่วงเดียวกันตอนนี้ เมื่อปีก่อนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่18 บาทต่อกิโลกรัมครับ ส่วนณปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 45 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาต่ำสุดของถั่วฝักยาวเนี่ย ช่วงรอบปีเนี่ยเคยทำต่ำสุดที่ 5 บาทต่อกิโลกรัมครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ 5 บาทนี่ก็คือต่ำสุดแล้วครับไม่เคย ต่ำกว่านี้อีกแล้วแล้วก็ ทำราคาสูงสุดไปที่กิโลกรัมละ90 บาท เมื่อเดือน พฤษภาคมนะครับของปีนี้ สังเกตราคาเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะครับ ช่วงระยะเวลารอบของการขึ้นเนี่ยสังเกตนะครับวันนี้22เดือนพฤศจิกา ทำต่ำสุด วันที่12ก็ ประมาณสัก20วันนะครับ20วัน20วันต่อรอบหมายความว่าทำจุดต่ำสุดสูงสุดในแต่ละรอบนะครับจาก5บาทไป38บาทแล้วก็ลงมา10บาท10บาทก็ขึ้นไปใหม่ไปที่38บาท38บาทก็ขึ้นมาใหม่ลงมาใหม่ มาอยู่ที่12บาทแล้วก็ขึ้นไปนะครับสลับไปเรื่อยๆ ถ้าใครจับจังหวะดีๆก็ ดูรอบของ การขายก็สามารถขายในสูงสุดแต่ละรอบได้นะครับ ช่วงนี้ก็คือ38บาท38บาท40บาท40บาท50บาทแล้วก็65บาทแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่90บาทนะครับ สังเกตรอบนี้ก็คือ ทำราคาต่ำสุด มาอยู่ที่วันที่2เมื่อต้นเดือนนะครับราคา20บาทพอ20บาทก็ขึ้นไปเรื่อยครับจนถึงปัจจุบันอยู่ที่45บาทต่อกิโลกรัมครับ อันนี้เป็นราคาผักชีไทยย้อนหลังนะครับช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะครับราคาก็อยู่ประมาณที่30บาทต่อกิโลกรัมครับตอนนี้ในปัจจุบันก็คืออยู่ที่120บาทนะครับก็คือถือว่าราคา สูงมากครับเทียบจาก จุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุดเนี่ยเคยไปทำที่อยู่ที่กิโลกรัมละ15บาทนะครับ เมื่อตอนวันที่19ธันวาคมปีที่แล้วนะครับซึ่งเทียบกับปัจจุบันนี่ราคา100บาทนี่ต่างกันเกือบ100กว่าบาทเลยนะครับซึ่งใครขายได้ตอนนี้ก็น่าจะได้ราคาดีอยู่นะครับ ราคาเคยทำสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ240บาทเลยนะครับ เมื่อเดือน มิถุนาครับวันที่12ขึ้นไป กิโลกรัมละ240บาท อยู่ได้ไม่กี่วันครับ 2-3 วันแล้วก็ลงมาเลยครับ มาทำราคาต่ำอีกครั้งอยู่ที่60บาทแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ราคาผักชีปัจจุบันคือ120บาทนะครับ ต่อไปมาดูอีก อันนึงก็คือมะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะตอนนี้ก็คือใกล้จะมาทำราคาใกล้ราคาต่ำสุดในรอบปีอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทนะครับแต่ว่า ตอนนั้นช่วงเดือนนี้ก็คือมาถึงแค่8บาทครับ8บาทแล้วก็ตอนนี้ก็เด้งไป10บาทเลยนะครับ มะเขือเปราะเคยทำราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ25บาทนะครับ25บาท ต่ำสุดก็คือ4บาทนะครับ ที่มาวิเคราะห์ให้ดูนี่ไม่ได้มาชี้นำว่าหรือว่าทำนายว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับเพียงแต่ว่าจะมา ดูราคากรอบย้อนหลังให้เฉยๆว่ามันเคยไปทำราคาสูงสุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้เอาไว้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ คือมันก็เป็นกลไกตลาดอย่างหนึ่งครับความต้องการซื้อความต้องการขายราคามาถึงจุดต่ำสุดแล้วอีกไม่นานมันก็ต้องขึ้นนะครับหรือว่าราคามาถึงจุดสูงสุดแล้วอีกไม่นานมันก็ต้องลงครับพี่น้องท่านไหนต้องการอยากจะทราบราคาย้อนหลังอะไรก็แจ้งมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำไว้ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดถ้ามีรายงานผลของตัวใดออกมานะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ